สำหรับใครนะฮะที่กำลังกลัวจะเสียตัวตนในระหว่างที่มีความรัก ฟังทางนี้ สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องผู้ชาย ถ้าใครต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลนะครับสามารถติดต่อมาทางไลน์นี้ได้เลยครับ และนี่เป็นการประชุมระหว่างผมกับทีมแอดมินทีมโค้ชนะฮะซึ่งมีทุกๆสัปดาห์และคำถามเนี่ยมันน่าสนใจเลยอยากจะเอามาแชร์ให้ฟังครับ
ความคิดเรื่องการเป็นตัวของตัวเองกับการปรับตัวเข้าหากัน แบบไหนถึงจะดีกว่ากันคะ ในการคบกันไม่ควรปรับตัวเลยหรือควรปรับตัว แล้วถ้าต้องปรับตัวแค่ไหนถึงจะไม่เสียตัวตนคะ
คำว่าความสัมพันธ์เริ่มจาก2คนขึ้นไปครับเพราะฉะนั้นไม่คิดถึงคนที่เราอยู่ด้วยไม่ได้ถามว่าปรับมากแค่ไหนคำตอบคือคน2คนต้องปรับเพราะถ้าเกิดคนหนึ่งคนใดปรับแล้วอีกคนหนึ่งไม่ปรับก็จะไม่สำเร็จเหมือนกัน
ปรับแค่ไหนถึงจะเรียกว่าไม่เสียตัวตน
เราอย่าเพิ่งไปกังวลว่าเสียตัวตนหรือไม่เสียตัวตนใช่ไหม step แรกในการปรับคือจะต้องเข้าใจคำว่า Teamwork ซะก่อนว่าการเป็น Teamwork เพราะว่าการมีความสัมพันธ์สองคนมันต้องแปลว่าอะไรพวกเดียวกันอันนี้พวกเดียวกันแปลว่าอะไร แปลว่าสิ่งที่เราทำเราต้องแคร์ถึงความรู้สึกคนนี้คนนี้ก็ต้องแคร์ถึงความรู้สึกคนนี้เหมือนกันเอาแค่ข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยมันก็สามารถที่จะแก้ปัญหาไปได้เยอะแล้วยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมุติคนนี้รู้สึกว่าไม่พอใจที่คนนี้จะต้องคุยกับผู้หญิงที่ไม่ใช่ไม่มีความสัมพันธ์หรือบอกว่าเป็นเพื่อนถ้าคนนี้ไม่พอใจคนนี้ก็ต้องทำให้คนนี้พอใจให้ได้ในเลเวลที่คนนี้พอใจ และไอ้นี่ก็ต้องทำเหมือนกันในความรู้สึกจิ๊บนะเพื่อที่จะทำให้อยู่กันรอดแต่คนบางคนไม่เข้าใจจุดนี้กลับมองว่าฉันจะไม่เปลี่ยนตราบที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดก็คงไม่ผิดหรอกฮะถ้าอยู่คนเดียวเนาะ แต่พออยู่อีกคนมันคิดแบบนี้ไม่ได้ คราวนี้ในแต่ละข้อแต่ละคู่เนี่ย เงื่อนไขมันจะไม่เหมือนกันและข้อที่เราจะต้องเปลี่ยน ก็ไม่เหมือนกันมันก็เลยต้องดูว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงของคนสองคนที่มีให้กับความสัมพันธ์ที่มีเนี่ยมันโอเคตรงจุดไหนแล้วก็หาจุดนั้นให้เจอครับ ถ้าเรามองความรักให้ออกนะฮะว่าตอนที่เราอยู่เราจะต้องมีตัวตนมีบริบทยังไงตอนที่เราอยู่คนเดียวหรือตอนเป็นโสดเราจะต้องมีตัวตนหรือบริบทยังไงเนี่ยเราจะรู้ทันทีว่ามันไม่ได้เป็นการเสียตัวตนอย่างแน่นอนแต่มันเป็นการสร้างตัวตนต่างหากนะครับสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการข้อคิดดีๆในเรื่องความรักทุกๆเช้าฟรีต้องการปรึกษาปัญหาเบื้องต้นฟรีหรือต้องการจะสอบถามว่าเคสของคุณปัญหาที่คุณเจออยู่คุณควรจะเรียนคอร์สไหนเพื่อนำไปแก้ปัญหาซึ่งคอร์สของเราเนี่ยสอนผ่านทาง Facebook นะฮะสามารถติดต่อมาทางไลน์นี้ได้เลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้สบายใจฮะถ้าคุณมีเรื่อง โดยเฉพาะกับผู้ชายความรักนะคุณไม่ต้องห่วงเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผมเก็ตปะ?